สวัสดีครับอ่ะ
ไหนขอดูหน่อย
หนูไม่ต้องดูหนูไปทางนู้นสิลูกหนูไปทางนู้นอ่ะสวัสดีครับ สวัสดีค่ะตอนนี้ก็อยู่กับช่องพลายบัวทองนะคะสวัสดีนะคะแม่จ๋า วันนี้น้องก้าวเลิกเรียนมาก็ มาดูน้องๆวัวนะคะมาดูน้องๆวัว ไหนได้อะไรกินโชว์แม่ๆหน่อยสิ นะคะน้องๆวัว องครักษ์พิทักษ์ช้าง วันนี้พี่พลายบัวทองไม่ได้มานะคะแม่จ๋าทำเสารั้วหัก ไม่ได้ออกมาอยู่ทุ่งนะคะ
และ น้องมันกัดกันองครักษ์ มากัดกันองครักษ์
แก้มเป็นไรแก้มเป็นไร แก้มทางนี้เป็นไร
นี่นะ
เออ อย่ายิจูดอย่ายิ อันนี้ สวัสดีนะคะสวัสดียามเย็นนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องพลายบัวทองนะคะแม่จ๋า นี่นะคะภารกิจแม่ควาน จากช้างก็มาวัวนะคะ รับนักเรียนเสร็จก็ออกมาเลี้ยงวัวนะคะ น้องก้าวสวัสดีครับแม่แม่ยังโยนทิ้งลูก หกใส่เปื้อนเสื้อสวัสดีครับแม่แม่ก่อนครับสวัสดีครับกลับมาจากโรงเรียนแล้วครับแม่แม่ เอาฝากแม่แม่ด้วย ฝากกดติดตาม
โบยังไม่ปิดไลฟ์เลย
ยังไม่ปิดไลฟ์ก็บอกแม่แม่ก่อนเป็นไลฟ์ ไปโรงเรียนสนุกไหม
สนุกแต่เพื่อนตี
แต่เพื่อนตีหนูก็อย่าไปอันนี้กับเขาลูกหนูก็หนีเขาบอกคุณครู หนูได้บอกคุณครูไหมว่าเพื่อนตี
บอก
คุณครูว่าไงมั่ง
เขาบอกว่า อเล็ก
นั่งลงนั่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 ง
อเล็กไหนทำแบบนี้
นั่งลง
เขาบอกว่า หนูบอกว่า อันนี้ครับครูที่มันแย่งขนมผมมากิน
แล้วขนมใครกินหมด
หนู
แบ่งเพื่อนด้วยไหม
แบ่งแต่เพื่อนขอ
ขอก็แบ่งกัน
ฮะ
ขอก็แบ่งกันคนละนิดคนละหน่อย
อ๋อ ตอนวันนั้นพี่นิกก็ขอ แต่วันนี้พี่นิกก็ขอ
ดู น้องๆงัวนะคะ สองตัวนั่นอยู่นู่นนะคะแม่ น้องวาเลนไทน์ กับน้องบัวแดงนะคะอยู่นู่น
<laughs> น้องหัวแดง
วันนี้จะเอาวัวเข้าคอกไหมเนี่ยน้องก้าว
ไม่ต้อง
ไม่ต้องละลูก เอาไว้นี่ใช่ไหมนี่
กัดกันอีกแล้ว
ฮะเอาไว้นี่ใช่ไหมนี่
หมาก็เอาไว้นี่
เอาหมาน้องหมาก็เอาไว้นี่จะอยู่เพราะไม่มีเชือกมัดเนาะ เจียนกันเต็ม ขี้ดื้อ รองเท้าเผลอไม่ได้กัดเล่น งาถุงเท้าเดินเปื้อนลูกถอดออกมาถอดออกมาอย่าไปเหยียบอย่างนั้นมัน อันนี้มันติด แล้วมันซักยาก
ก็รองเท้าจักรจี้ขาหนู
บรรยากาศยามเย็นกลางทุ่งนะคะแม่ ฝั่งทางนู้นก็จะเป็นวัวฟานอ้วนนะคะ โอ้ยหมูไปไกล แดดส่องนะคะ ดูกลางทุ่งนะคะ เดี๋ยวจะให้กินถึงมันมืดบางทีก็อาจจะมาเข้าบ้านอีกนะคะวันนี้ เมื่อวานก็อยู่กลางทุ่งเหมือนกันนะคะไม่ได้เอาเข้าบ้านเหมือนกันนะคะวันนี้ก็อาจจะไว้นี่เหมือนเดิมนะคะแม่ ฝนคงไม่ตกนะคะนี่ ดู เจ้าตัวนี้
องทรัก
เพราะว่าช่วงเย็นเขาจะกินดีนะคะแม่เขาจะกินดีมากเลยไม่คือมันไม่ร้อนนะคะ ถ้าฝนตกยากก็จะเขียวกว่านี้นะคะนี่ฝน ไม่ตกนะคะ นาก็ยังไม่ได้ไถกับเขานะคะเจ้าอื่นเขาเตรียมหว่านกันหมดแล้วนะคะนะ ก็ไถกันแล้วนะคะ แต่ของแม่ควานยังไม่ไถนะคะ เพราะเราไว้ล้ามวัวเลี้ยงวัวก่อนนะคะ เพราะไม่มีที่เลี้ยงนะคะคนอื่นก็ไถหมดแล้วนะคะ
ตรงนี้ถ่ายไปเลย
ตรงไหน
อ๋อตรงนั้นถ่ายเลย แม่
ครับ
ตรงนั้นถ่ายเลยถ่าย
ไถ
ให้หมด ถ่ายให้หมดจะเหลือ
อย่าเหลือ โอ้ยดูน้องก้าวนะคะ คล้ำหมดเลยผิวดำหมดเลย
นะไปซื้อที่วมข้าวอะ
อะไรนะ ปีนี้ใครจะหว่านข้าวให้หนูนี่
หนูหว่านเอง
หนูหว่านเองปีที่แล้วก็หว่านข้าวนะคะน้องก้าวให้แม่ ปีนี้จะหว่านข้าวอีก
ตอนพ่อยังไม่ตาย
ปีที่แล้วหว่านกับพ่อนะคะ
เอ้ย ใจหมด
ปีนี้หว่านคนเดียวเด้อ ได้ไหมลูก
แต่ต้องให้พี่ แต่ต้องให้เพิ่นมาช่วยด้วย
จะเอาใครมาช่วยล่ะ หว่านข้าวจะเอาใครมาช่วย
พี่อ๋อนกับปาลา กับปันนี้ไม่ต้อง กับอาเมะ กับพี่อัน กับนายดา แล้วก็กับหนู กับวาเมะ แล้วก็กับพี่ภู แล้วก็กับพี่เบ้น พี่เบ้นก็บอกว่าเขาจะกลับบ้านพรุ่งนี้ พี่เบ้นเขาจะลังไปหาตังค์อยู่
หนูออมได้เยอะยังลูก
ออมได้เยอะแล้วครับ
ออมเงินทุกวันไหม วันนี้ออมกี่เหรียญนี่
1 เหรียญที่แม่บอก
2 เหรียญ โอเค เก่งมากครับ
2 เหรียญที่แม่บอกไง
ครับ นั่นแหละ
เมื่อวานอะ
เมื่อวานได้ออมไหม
ออมครับ
เอาเงินที่ไหนออมเมื่อวาน ก็หนูไม่ได้ตังค์ไปสักบาทเลยเมื่อวาน
1 เหรียญไง นะ เมื่อวานอันนี้มันขอตังค์หนู
ขอตังค์อย่าไปให้คนอื่นเขารู้ไหมครับ
รู้ครับ
ไม่ต้องไปให้เขา เขาก็แม่เขาให้มาแล้ว หนูก็ต้องไว้ซื้อไว้กินหนู